สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำการทำลาบเมืองเหนือนะครับ ก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Onlyfoods-กับแกล้มนะครับ ในแต่ละช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับ ทุกท่านสามารถดูในคลิปหรือรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับ เรามาเริ่มต้นในการเตรียมวัตถุดิบนะครับ เราก็จะนำในส่วนของตับและสไบนางนะครับ มาทำการลวกนะครับ จะใช้เวลาในการลวกประมาณสัก5 นาทีนะครับ ระหว่างที่เราทำการลวกนะครับ เราก็จะนำในส่วนของเนื้อวัวนะครับ มาทำการหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ โดยเราจะนำในส่วนของเอ็นออกนะครับ เราจะใช้เนื้อวัวอย่างเดียวในการนำมาทำการลาบนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ในส่วนของการลาบนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เองนะครับ ที่สำคัญเลยของคนลาบนะครับต้องมีกล้ามเนื้อแขนนะครับ ที่แข็งแรงเลยนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาในการลาบค่อนข้างนานนะครับ ในระหว่างการลาบนะครับ เราก็จะนำผักแพรวนะครับ ลาบเข้าไปกับเนื้อนะครับ ก็จะใช้เวลาในการลาบ พอสมควรนะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราลาบเสร็จนะครับ เราก็จะทำการหั่นในส่วนของต้นหอมและผักชีนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อในส่วนของตับและสไบนางที่เราลวกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมาทำการหั่นนะครับ เป็นชิ้นๆนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะนำมะแขว่นนะครับ กับกระเทียมนะครับ มาทำการตำเข้าด้วยกันนะครับ โดยจะตำให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วครับในส่วนของวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของการปรุงลาบนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการนำในส่วนของตับและก็สไบนางนะครับ ปรุงเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรุงด้วยพริกป่น 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เองสำหรับบางท่านที่มีพริกลาบก็สามารถใช้พริกลาบได้นะครับ ใส่เกลือเข้าไปนะครับ 2 ช้อนชานะครับ แล้วก็ต่อด้วยผงนัวนะครับ 1 ช้อนชานะครับ สำหรับพริกป่นที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นพริกป่นที่เราคั่วใหม่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่หอมแดงที่เราหั่นไว้ เข้าไปนะครับ ต่อด้วยเลือดนะครับ 30 กรัมโดยประมาณนะครับ เพื่อทำให้ลาบที่เราปรุงมีสีแดงนะครับน่ารับประทานนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่มะแขว่นกับกระเทียมนะครับ ที่เราตำ ไว้นะครับ ลงไปในกับลาบนะครับ แล้วก็ คนเข้าด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะใส่น้ำเพี้ยนะครับ เพื่อทำให้ลาบเรานี่มีรสชาติขมนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เองนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบรสขมก็ไม่ต้องใส่ในส่วนของเพี้ยเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็จะคนลาบนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะโรยในส่วนของต้นหอมและผักชีในส่วนเข้าไปในลาบนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในส่วนของการ ปรุงลาบนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ลาบที่เราคนก็จะดูเหนียวหน่อยนะครับ ก็สามารถที่นำมารับประทานได้นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมจะทำการปรุงสุกนะครับ โดยการนำลาบนะครับ มาคั่วกับน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันปาล์มนะครับ ก็ในการคั่วกับน้ำมันในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะใส่น้ำเปล่าเข้าไป 2 ทัพพีนะครับ ในระหว่างทำการคั่วนะครับ เมื่อใกล้ สุกแล้วนะครับ ผมก็จะโรยในส่วนของต้นหอมผักชีเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ เป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ท่านสามารถทำเอง ได้ที่บ้านนะครับ ข้อสุดท้ายต้องขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามในส่วนของ Onlyfoods-กับแกล้มนะครับ ขอบคุณครับ